ก็คือจะเป็นเราใช่ไหมที่เดินถอยหลัง
มีใบเดียวนะก่อนจะพูด
ครับสวัสดีครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมกับคุณไหมนะก็อยู่ที่บริเวณแฟลตสวัสดิการข้าราชการทหารบกนะครับซึ่งเรามาดูกันนะครับเป็นไซต์ตัวอย่างนะครับในการจัดทำบ้านที่อยู่อาศัยสำหรับคนกรุงเทพที่เอื้อมจ่ายไหวนะครับปัญหาคนกรุงเทพตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณไหมครับ
ค่ะก็คนกรุงเทพเองเนี่ยก็มีที่อยู่อาศัยได้ยากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะพี่วิโรจน์เพราะว่ารายได้ที่เรามีเนี่ยมันโตช้ามากเมื่อเทียบกับค่าบ้านค่าคอนโดนะคะใส่10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดค่าบ้านเนี่ยโต100เนี่ยรายได้เราโตแค่30อะพี่วิโรจน์ทำให้เราไม่มีทางเลยที่จะหาที่อยู่ภายในเมืองได้อาจจะต้องออกไปอยู่ไกลออกไปไกลออกไปเรื่อยๆนะคะซึ่งสุดท้ายพอไปอยู่ไกลเป็นไงอ่ะก็ค่าเดินทางก็ทับถมเข้ามาอีกนะคะก็ทำให้
อ่า อ่า นะฮะ
สุดท้ายมันก็เป็นปัญหาของเมืองอยู่ดีถ้าเราไม่มี คนที่จะสามารถที่จะเข้ามาทำงานในตัวเมืองได้นะคะเพราะเมืองก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยแรงงานด้วยคนที่จะต้องเข้ามาทำงานในเมืองนี่แหละนะคะก็เป็นปัญหาค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐเนี่ยไม่ค่อยมีมาตรการอะไรที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ชอบออกเป็นมาตรการทางภาษีหรือว่ามีลด
อืม ครับ นะฮะ ลดหย่อนภาษีเอาดอกเบี้ยมาลดหย่อนภาษี
ซึ่งถ้าเราไม่ได้ต้องเสียภาษีเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
แต่ถ้าเกิดพี่เกิดเช่าบ้านอยู่ทั้งที่เราเป็นคนรายได้น้อยพี่เช่าบ้านอยู่ไม่ได้ซื้อบ้าน
ค่ะ อ่า อ่า
ไอ้ค่าเช่าเนี่ยลดหย่อนอะไรไม่ได้เลยถูกไหม
ไม่ได้เลยค่ะก็เป็นปัญหานะคะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สะท้อนออกมาเป็นนโยบายที่จะต้องอยู่ในนโยบายกทมของพี่วิโรจน์เช่นเดียวกันถูกไหมคะวันนี้เรามาดูอะไรคะพี่วิโรจน์
อืม ครับ เรามาดูแฟลตซึ่งเป็นสวัสดิการของข้าราชการทหารบกนะครับซึ่ง ถ้าเกิดสวัสดิการที่ให้กับทหารเนี่ยนะครับเราได้อย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราจะจัดสวัสดิการเนี่ยนะครับ ที่เป็นบ้านพักที่คนกรุงเทพจ่ายไหวอ่ะให้กับคนกรุงเทพได้ไงใช่ไหมฮะเรามาดูหน่อยครับว่าตรงนี้นี่ คุณไหมทราบไหมว่า สภาพมันเป็นยังไงครับ
โอ้นี่เราเดินมาสักระยะหนึ่งแล้วยังเข้าไม่ถึงเลยนะคะเนี่ยถนนเข้าเนี่ยยาวมากแล้วก็ตึกเนี่ยใหญ่มากสูงมากมันเป็นยังไงคะที่มันดียังไงคะถึงที่นี่
18 ชั้นนะครับจริงๆเนี่ยมีคนบอกว่าตรงนี้เนี่ยใช้งบประมาณสร้างเนี่ย 2,100 ล้าน กับจำนวนยูนิตเท่าไหร่นะประมาณเกือบ500 494 ยูนิต
ค่ะ
แต่ละห้องก็เท่าไหร่
90 ตารางเมตรนะคะ90
90 ตารางเมตรนะฮะ
ตารางเมตรนี่มันห้องมันใหญ่มากนะถ้าเกิดเป็นคอนโดในกรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่เหลือห้อง90 ตารางเมตรแล้วถ้าไม่ใช่คอนโดหรูๆนะคะเพราะว่า
แล้วมีระเบียงด้วยนะมีระเบียงด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นห้องที่มีระเบียงด้วยนะครับ
เป็นห้องที่มีระเบียงทุกห้องด้วยนะคะแล้วก็
2ห้องนอน
2ห้องนอน2ห้องน้ำ
2 แล้วก็1ห้องนั่งเล่นโอ้โห
โอ้โห ก็เอาเข้าจริงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฟลตสวัสดิการทหารบกนะ แต่ว่าต้องได้สำหรับผู้ที่มียศตั้งแต่พันเอกพิเศษเป็นต้นไป พูดง่ายๆก็เฉพาะนายพล
นายทหารระดับสูง
เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่านายพลในประเทศไทยมีประมาณ
1,600 คน
แต่ว่าแฟลตนี้เข้าไปอันที่เดียวเนี่ยก็
494 ยูนิตนะครับ
494 ยูนิตแล้วไม่ใช่ว่ามีที่นี่ที่เดียวนะคะ มีอีกหลายที่ในกรุงเทพมหานครที่จะเป็นแฟลตสำหรับ ข้าราชการทหารระดับสูงแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าจะมีแต่ว่า
ใช่
เราก็อยากได้สวัสดิการแบบนี้ให้กับประชาชนด้วย แล้วก็ที่ดินต่างๆเนี่ยถ้าจะขอความอนุเคราะห์จากราชพัสดุที่ราชพัสดุนะคะที่บางทีเนี่ยทหารอาจจะอยู่ในครอบครองของกองทัพ
แล้วเขาได้ข่าวว่ากองทัพไม่ค่อยจ่ายค่าเช่าด้วยไง
ใช
จำได้ไหมครับที่ผบ.ทบ.ท่านเก่าบอกว่าจะปฏิรูปกองทัพไงจะเอาธุรกิจกองทัพเนี่ย
่ ใช่
เข้าสู่ระบบใช่ไหมฮะจ่ายค่าเช่าให้ถูกต้องก็ไปไม่ถึงไหนถูกไหม
ใช่ค่ะ
สู้ให้กทมเช่าดีกว่าจ่ายค่าเช่าถูกต้อง
ใช่ค่ะเราก็อาจจะขอแบ่งปันที่ราชพัสดุบางส่วนนะคะมาเพื่อ
ใช่ไหม
ทำที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่มีรายได้น้อยหรือถึงปานกลางนะคะตรงนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ไปได้แต่ว่าเราก็เข้าใจดีว่าที่ราชพัสดุอย่างเดียวจะไม่พอนะคะก็อาจจะต้องรวบรวมที่ดินจากที่อื่นด้วยถูกไหมคะ
แต่ในท้ายที่สุดอย่างเงี้ยค่ายทหารเนี่ยมันจำเป็นต้องอยู่ในเมืองไหมคุณหมาย
ไม่จำเป็นค่ะแล้วก็เป็นความเสี่ยงด้วยถ้าเกิดถูก
ไม่ใช่ไหม
โจมตีเข้าจริงๆเนี่ยแล้วมาโจมตีในตัวเมืองเนี่ย
หรือบางครั้งก็มีเรื่องของคลังเก็บอาวุธที่มันไม่ควรจะต้องอยู่ในเมืองถูกไหม ถูกไหม
ถูกค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะขอพื้นที่จากทางที่ใช้โดย กองทัพมาใช้เพื่อสาธารณประโยชน์แบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ซึ่งนั่นก็ต้องเป็นภารกิจของพรรคก้าวไกลต่อไป
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็ยืนยันครับว่า สวัสดิการตรงนี้ถ้ามีให้กับคือเราไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าสำหรับที่เราจะเตรียมไว้ให้กับประชาชนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หรูขนาดนี้หรอกแต่วัสดุก็คงต้องดีเราพูดถึงเรื่องความคงทนนะ อาจจะสัก40ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ อะไรล่ะแล้วก็อาจจะเป็นสัญญาเช่าระยะยาวใช่ไหม
ค่ะ
30 ปีแล้วก็ต่อสัญญาได้คราวละ15 ปีอีกสัก2หรือ3ครั้ง เรียกว่าเราการันตีว่าในหนึ่งชั่วอายุคนเนี่ยคุณจะมีที่อยู่อาศัย จนหมดอายุขัยแน่ๆคุณไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดคุณขายคืน คุณก็ขายคืนให้กับกทม
ค่ะ
คำถามก็คือว่า แล้ว เราวางแผนเราวางนโยบายนี้เนี่ยมีคนถามว่า แล้วกรุงเทพมหานครในมุมของก้าวไกลเนี่ยวางนโยบายในเรื่องนี้ไว้ยังไงเราก็ตั้งใจว่า เรามีเป้าครับที่อยากจะทำประมาณสัก 20,000 ยูนิต
ค่ะ
แต่4 ปีแรกเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะได้สัก 10,000 ยูนิต งบประมาณก็ 10,000 ถึง 15,000 ล้าน
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ดินคุณหมายบอกแล้ว แต่คำถามก็คือว่าแล้วกรุงเทพมหานครจะมีเงิน มันลงทุนเหรอ ใช่ไหมเรามีกลไกอะไรบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเราสามารถที่จะมีรายได้จากทางค่าเช่านะคะหรือว่าในบางกรณีที่เป็นที่ที่กทมสามารถไปซื้อหาได้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นในระบบที่ขายได้
คืออันนี้คือมาทำอะไรกันครับ
มาเยี่ยม
คือทางผู้ใหญ่เขาให้มาถาม
มาเยี่ยมฮะ
อ๋อค่ะ
มาเยี่ยมครับ
มาเยี่ยมชมค่ะเห็นแฟลตเพิ่งสร้างเสร็จค่ะแล้วก็จะมาเปิดนโยบายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางค่ะ
ฮะ ครับ
อ๋อ
ฮะ เยี่ยมได้ไหมฮะ
ฮะคือก็เข้าได้แต่มันจะได้แค่บริเวณรอบ
ได้ค่ะเอาแค่ข้างหน้าก็พอค่ะ
ได้ ก็คงจะตรงบริเวณนี้นะผมอาจจะไม่เข้าไปข้างในหรอกครับ
ได้ค่ะ
ๆครับผมครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะอ่ะถึงที่มาของรายได้เนาะเพราะมันจะมีรายได้จากค่าเช่าหรือว่าถ้าเกิดเป็นในกรณีที่ผ่อนจ่ายเนี่ยเขาก็มีกระแสเงินสดเข้ามาด้วยเราสามารถที่จะออกเป็นพันธบัตรได้นะคะโดยที่
อ่า ออกพันธบัตรได้นะฮะ
กทมอาจจะให้รัฐบาลส่วนกลางเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันให้บางส่วนนะคะแล้วก็กทมเองก็ค้ำประกันอีกบางส่วนแล้วก็ใช้รายได้ที่ได้มาในแต่ละเดือนเนี่ยในการที่จะจ่ายคืนเงินทั้งหมดได้นะคะ
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องที่ดินเสริมนิดนึงเมื่อกี้ที่ดินเนี่ยเราอาจจะซื้อเวนคืนถูกไหมฮะ หรือมีอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราเช่าฮะ ต้องบอกเช่าที่ราชพัสดุใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีที่ของทรัพย์สินนะครับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อีกซึ่ง
สำนักงานทรัพย์สิน ค่ะ
ปกติเนี่ยกรุงเทพมหานครก็เช่า ที่ทรัพย์สินอยู่แล้วนะในหลายจุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็เอาไปบริหารจัดการเพื่อสร้างเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็ที่ย้ำไปว่า
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องตีตราชื่อโครงการว่าเอื้ออาทร บ้านสำหรับคนยากจนบ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อยไม่จำเป็นน่ะถูกไหมเราตั้งชื่อบ้านกลางเมืองก็ได้แบบที่ผมกับคุณไหมสามารถซื้อได้อะ
ค่ะ
แต่บางคนบอกว่าแล้ว10,000 ยูนิต4 ปีแรกเนี่ยมันไม่พอหรอก
อือฮึ
แล้วกลไกในการเข้าถึงเนี่ย เราจะไงดีฮะว่าใครที่มีสิทธิ์ที่จะได้บ้าง คุณไหมว่า
ค่ะ ก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติกันใช่ไหมคะว่าจะต้องเป็นกลุ่มคนที่อาจจะมีรายได้น้อยถึงรายได้ปานกลางหรือว่า
อ่าฮะ
สำหรับหมื่นยูนิตแรกเป็นการ ลอตเตอรี่จับฉลากกันว่าใครจะเป็น
ถ้าเกิดคนเยอะกว่าความต้องการเยอะกว่าใช่ไหม
ใครจะเป็นที่ถ้าความต้องการเนี่ยเยอะกว่าปริมาณบ้านที่เรามีคืออย่างนี้คือเนื่องจากว่ารัฐบาลเองเนี่ยที่เคยมีหน้าที่ที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยทำเรื่องนี้น้อยมากการเคหะเนี่ยสร้างบ้านปีละแค่ 4,000 ยูนิตเท่านั้นเองนะคะอย่างเช่นพวกบ้านเอื้ออาทรอะไรต่างๆที่เราได้ยินกันอยู่เนี่ย
ครับ นะฮะ
ทำให้ไม่เคยเพียงพอกับความต้องการของคนที่อาจจะมีรายได้ไม่มากนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เรามาเป็นส่วนเสริมมากกว่าที่จะทำให้
อืม
มีปริมาณของบ้านที่ราคาไม่แพงเนี่ยเข้าสู่ตลาดมากขึ้นหรือว่ามีทางเลือกในการที่จะอาจจะเป็นเช่าแทนที่จะซื้อบ้านได้นะคะเพื่อให้มีบ้านที่มากขึ้นจำนวนมากขึ้นแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้น
บางคนถามว่าแล้วไอ้บ้านที่เราคิดเนี่ยมันต่างจากของ การเคหะยังไงคุณหมายสังเกตไหมว่าเวลาการเคหะสร้างบ้านหนึ่งจะผลักเอาคนน่ะ ไปอยู่แบบชานเมืองมากๆฉลองกรุงอย่างเงี้ย
ร่มเกล้า
ซึ่งไม่ใช่ว่าอย่างนี้ซึ่งปัญหาคือคนเขาทำมาหากินตรงนี้ไง
อืม
แล้วค่าใช้จ่ายเมื่อกี้คุณหมายพูดแล้วว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาในเมืองเนี่ยก็สูงถูกไหมแสดงว่าคนจนน่ะ ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงกว่าคนที่เรียกว่าคนรายได้ปานกลางถึงคนรวยแล้วกันถูกไหมซึ่งก็ ทับถมความเหลื่อมล้ำอีกใช่ไหม
ถูกค่ะ
สองเราเคยสังเกตการเคหะสร้างบ้านไหม เรามักจะสร้างบ้านเป็นแท่งๆ
อืม
เราคิดแต่ว่าอยู่อย่างเดียว
อืม
แต่ไม่เคยคิดถึงจะสร้างความสมดุลระหว่างที่ทำมาหากิน ของประชาชนเลยดังนั้นไอเดียของเราคือว่า
อืม
เราจะต้องมีที่ที่ เปิดเป็นพื้นที่ตลาด
อือฮึ
นะฮะที่มีระบบสุขาภิบาลที่ดีเพื่อทำให้คนเนี่ยที่อยู่ในตึกเนี่ย มีที่ทำมาหากินด้วยมีระบบสุขาภิบาลที่ดี
อือฮึ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคุณหมายรู้สึกไหม
ขนส่งสาธารณะใช่ไหม
ขนส่งสาธารณะและที่สำคัญที่สุดคือ การเคหะหรือที่เราทำเนี่ยทุกครั้งเนี่ยพอมีแต่บ้านนิติบุคคลไม่มีแหล่งรายได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามีที่จอดรถแบบนี้มีตลาดแบบเนี้ยนึกภาพไหมแล้วมีที่จอดรถ นิติก็จะมีรายได้จากค่าจอดรถจากค่าเช่าตลาดค่าเช่าซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็แล้วแต่ค่าเช่าร้านสะดวกซื้ออะไรก็แล้วแต่นิติก็จะมีเงินมาบำรุงรักษาตึก ไม่งั้นเราสังเกตไหมว่าการเคหะถ้าคิดเรื่องนี้ไม่จบปัญหาคือว่าพอตึกผ่านไป5ปี10ปีนิติไม่มีเงินอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะไม่มีแหล่งรายได้ก็จะไม่มีเงินมาบริหารอาคารอีกอาคารก็โทรม
ค่ะ
เราก็ต้องคิดเรื่องนี้ให้รอบนะครับ
ถูกค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลทั่วโลกที่ทำที่อยู่อาศัยแบบนี้ให้กับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางเนี่ยเขาก็จะอุดหนุนเงินบางส่วนด้วยสำหรับการ
อืม
maintenance การบำรุงรักษาอาคารต่างๆนะคะเพื่อให้มันอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็สามารถยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อม ที่มันถูกสุขลักษณะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ที่เราจำเป็นที่จะต้องทำแต่การเคหะเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดในเรื่องของค่าส่วนกลางการบำรุงรักษาที่ก็จะบอกว่ารัฐให้เงินมาสร้างอย่างเดียวแต่ว่ารัฐเนี่ยไม่เคยให้เงินในการบำรุงรักษาเลยแล้วก็ผลักภาระนี้ไปให้กับผู้เช่าเต็มๆซึ่ง
อืม บำรุงรักษาใช่ไหม แต่แหล่งรายได้ทั้งหมดนะคุณหมาย
มัน
ปรากฏว่าที่การเช่าร้านสะดวกซื้ออะไรในงานเคหะต่างๆนะปรากฏว่ารายได้แทนที่จะเข้านิตินะไปเข้าการเคหะสุดท้ายนิติก็ไม่มีเงินมาบำรุงรักษาลิฟต์เสียทีก็ลำบากละ
อ่าฮะ เข้าเคหะ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะเราก็จะไม่มองแค่ให้มีแค่ที่อยู่นะคะเหมือนกับนโยบายที่ผ่านมาแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเอื้อโอกาสให้กับ ให้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะรวมไปถึงพูดถึงสภาพแวดล้อมต่างๆที่มันเหมาะสมกับการอยู่อาศัยคุณภาพชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดนะหรือว่าขนส่งสาธารณะที่จะต้องวิ่งผ่านด้วย
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยจะเจาะจงที่จะมองหาทำเลที่อยู่ค่อนข้างที่จะใจกลางเมืองหรือว่าใกล้กับขนส่งสาธารณะหรือว่ารถไฟฟ้าให้มากที่สุดด้วยโอเคเราอาจจะไม่ได้ติดริมรถไฟฟ้าเลยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
อืม อืม ครับ ถูกต้องคงเป็นไปไม่ได้แหละ แต่นั่งรถต่อเดียว
นั่งรถต่อเดียวนะคะต้องถึงแล้วก็ให้มันอยู่ใจกลางเมืองมากที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราลงทุน
ต้องถึงอืม
พวกสาธารณูปโภคขนส่งสาธารณะไปขนาดนี้ย่อมไม่ใช่เพื่อคอนโดที่ทุกคนเนี่ยขับรถส่วนตัวแน่นอนอยู่แล้วถ้าคุณไปดูที่ป้าย
อืม อืม ใช่ใช่
BTS ลาดดำริอย่างเงี้ยนะคะคอนโดสูงเต็มไปหมดแต่ไม่มีใครใช้รถไฟฟ้าเลยคนบริเวณนั้นแต่ว่าเราต้องการที่จะทำให้เมืองเนี่ยมันมีความกระชับมากขึ้น
อือฮึ
ไม่แออัดแต่ว่าอาจจะหนาแน่นมากขึ้นก็คือต้องเข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับคนจนเมืองแล้วก็คนที่มีรายได้น้อยค่ะ
อือฮึ มันมีเรื่องหนึ่งคุณหมายซึ่งอันนี้ต้องอาจจะต้องฝากก้าวไกลละในการไป พิจารณาใน การออกกฎหมายละมันมีกฎหมายควบคุมอาคารคุณหมายรู้ไหมว่า มีการเรียกร้องจากคนที่เขาอยู่ในการเคหะว่าถ้าชั้นเนี่ยถ้าคุณหมายเข้าไปดูในห้องนะ
อือฮึ
ในชั้นบางทีเนี่ยเขาต่อชั้นลอยเองนึกภาพไหม
อ๋อระยะร่นอ่าฮะ
เพดานแค่ 3ชั้นนะแต่เขาต่อเพราะอะไรฮะเพราะคนอยู่ในห้องเขาเยอะไง
อ๋อ
งั้นเขาต้องการกินสัดส่วนเขาต้องใช้พื้นที่อากาศใช่ป่ะ
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าตรงนั้นคือถูกนะเพราะเขาไม่ได้วางโครงสร้างอาคารไว้อย่างนี้ตั้งแต่แรก
ค่ะ เออ
แต่ก็มีผู้เสนอว่าถ้าเราวางโครงสร้างอาคารไว้ตั้งแต่แรกแล้วขยับกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยจากชั้นหนึ่ง3 เมตรให้กลายเป็น 3.6 เมตรเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะทำชั้นลอยในห้องพักได้
อืม อ่า
ก็เอื้อประโยชน์สำหรับคนที่มีรายได้น้อยและต้องอยู่กันหลายคนได้เนาะ
ค่ะก็อาจจะเป็นรูปแบบของแปลนบ้านนะคะที่อาจจะติดเรื่องของพรบควบคุมอาคารอะไรต่างๆซึ่งกฎระเบียบพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ได้แต่ว่าจะต้องมาแก้ในสภาเนาะ
เรื่องเนี้ย ใช่ แล้วต้องหารือกับทางวิศวกรรมด้วยนะทางวิศวกรรมว่าเขาว่ายังไงเป็นไปได้ไหมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือหลายเรื่องก็ทำได้เลย
ค่ะ
หลายเรื่องก็คงต้องแก้กฎหมายนะครับมันก็เลยต้องทำงานกันทั้งงานท้องถิ่นแล้วก็งานในสภาด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ทบทวนกันอีกสักนิดนึง โครงการของเรา4ปีแรกทั้งหมดกี่ยูนิตนะคะ
4 ปีแรกนะครับเราตั้งเป้าคือโครงการทั้งโครงการเราต้องการ 20,000 แต่4ปีแรกเนี่ยเราต้องการสัก 10,000 ยูนิต
10,000 ค่ะ
งบประมาณที่ใช้ก็ประมาณสัก 10,000 ถึง 15,000 ล้านเอาเต็มเกินนะ 15,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ที่ เอาไปขอเช่าจากที่ราชพัสดุหรือที่ทรัพย์สินส่วน
พระมหา
สำนักงานส่วนพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเราก็เช่าอยู่แล้ว
ค่ะ
หรืออาจจะใช้การเวนคืนนะครับโดยเฉพาะที่ที่นายทุนเอาไปซอยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวทำเป็นที่ตาบอดซะงั้นเนี่ย
ค่ะ
ยิ่ง เสนอทางกระทรวงมหาดไทยในการที่จะเวนคืนได้เลยใช่ไหมครับหรือ
ค่ะ
จะซื้อตรงๆก็ได้แหละนะครับเพื่อสะสมที่ดินแล้วก็ทำขึ้นมาก็ได้
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าในฐานะที่ถ้าเราไปเป็นพี่ไปเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็จะทราบนะเพราะว่าเราต้องเก็บภาษีที่ดินเนาะเราเห็นหมดเลยว่าใครมีที่ดินอยู่ตรงไหนแล้วมีปัญญาจ่ายหรือไม่มีปัญญาจ่ายภาษีที่ดินตรงนี้เราก็อาจจะสามารถที่จะเจรจาต่อรองได้มากขึ้น
ครับ อืม ยังมีที่รกร้างประมาณ 4,000 ไร่นะครับในกรุงเทพมหานครมีระบบเข้าใจว่าชื่อระบบ UMT
อ่าฮะ
ที่ผู้ว่าสามารถเข้าไปสอดส่องได้และออกข้อบัญญัติได้คุณดูดิคุณไหม
ค่ะ
ใจกลางเมืองห้วยขวางอ่ะ
อ๋อ
มาปลูกกล้วยอ่ะคือเราออกข้อบัญญัติได้จริงไหมว่ามันไม่ใช่ผังเมืองเกษตรกรรมอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคุณไม่ควรปลูกกล้วยจริงป่ะ
จริง
และยิ่งถ้าเกิดครอบครองโดยบริษัทหรือในทุนโอเคถ้าเกิดครอบครองโดยชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อยเป็นที่ดินมรดกแล้ว
ค่ะ
อาจจะยกเว้นได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นที่ ที่ครอบครองโดยบริษัทน่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณเอามาปลูกกล้วยผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะ
จริงค่ะแล้วก็
ถูกไหม
จริงๆถ้าเกิดอยากที่จะทำให้เป็นพื้นที่สีเขียวเนาะซึ่งจริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครก็ยังขาดแคลนอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เป็น สวนเกษตรแต่ว่าต้องเป็นสวนเกษตรที่เปิดให้คนเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าใช้ประโยชน์ได้แบบเนี้ย
คือให้สิทธิ์กับกทมเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ในการทำเป็นสวนสาธารณะหรือทำเป็นตลาดก็ได้เพราะตอนนี้เนี่ยคือเรามักจะมีปัญหาว่า
เออ อือฮึ
เฮ้ยทำไมคน ค้าขายบนทางเท้า
เออ
คือถ้าเกิดเราคิดแต่เราจะไล่ล่าคนค้าขายบนทางเท้าเดี๋ยวมันไม่จบไง ทำไมเขาถึงค้าขายบนทางเท้าเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีตลาดไง
ใช่
ดังนั้นกรุงเทพมหานครก็ต้องพัฒนาตลาดถูกปะแล้วคำว่าพัฒนาตลาดไม่ใช่แค่วางที่เข้ามาขายของแต่คำว่าตลาดคือเป็น ที่ศูนย์รวมของชุมชนถูกปะดังนั้นก็ต้องคิดถึงระบบขนส่งสาธารณะระดับรองด้วยหรือรถสองแถวรถเมล์ด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ซึ่งกทมก็ทำได้นะครับ
จริง ก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะสะสมที่ดินได้ในระดับหนึ่งเราก็คงจะสามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นไม่ใช่แค่เรื่องของที่อยู่อาศัยอย่างเดียวแต่ว่ายังทำพื้นที่สีเขียวทำตลาด เพื่อแก้ปัญหาเรื่องหาบเร่แผงลอยได้ไปในตัวนะคะกทมไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะคะที่จะทำเรื่องนี้เพราะว่าเงินสะสมเนาะเงินสะสมของกทมที่ไม่ได้มีภาระอะไรผูกพันเนี่ย
ครับ เขามีอยู่กี่หมื่นล้านฮะ
เกือบ50,000 ล้าน
เกือบ 50,000 ล้านทำได้อีกแล้วยังออกพันธบัตรได้อีกใช่ไหมฮะถ้าเรากล้าฝันใหญ่เราออกพันธบัตรได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็อาจจะมากกว่านะซึ่งคิดว่ามีคนพร้อมจะลงทุนกับกทมอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
เรา
ใช่ค่ะ ชัดเจนนะคะระหว่างที่พักอาศัยของนายพลนะคะ
นี่คือเข้าใจว่าของนายพลนะครับแล้วนี่ล่ะ
น่าจะเป็นระดับรองลงมาเป็นข้าราชการชั้นประทวนลงมา
ชั้นประทวน นี่เห็นไหมคือขนาดอยู่ในพื้นที่ที่เดียวกันนะแต่อย่างนี้ครับแต่อย่างนี้ มีวิศวกรบอกผมว่าการสร้างอาคารสูงเนี่ยในเขตเมืองนะ
อือฮึ
ที่ประหยัดที่สุดแล้วก็ค่าก่อสร้างมีประสิทธิภาพสูงสุดคือสร้างประมาณไม่เกิน8ชั้นหรือเต็มกลืนคือ10ชั้น
อือฮึ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณสร้างเกิน10ชั้นเข้าไปปั๊บเนี่ยคุณเกิดอะไรขึ้นคุณต้องใช้ ต้นทุนในการค่าโครงสร้างเนี่ยก็จะแพงขึ้นเรื่องการต่อเสาลิฟต์ก็ต้องใช้อีกสเปคหนึ่งที่มันแพงขึ้นถูกไหมดังนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าเป็นที่ดินที่เป็น
แพงขึ้น
ที่เราจะมาสร้างสำหรับที่พักอาศัยเนี่ยสำหรับ คนที่มีรายได้ปานกลางหรือน้อยเนี่ยนะครับที่จ่ายไหวเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณ8 ถึง 10 ชั้นกำลังดีถ้าเกิดปรากฏว่าสร้าง10ชั้น8ชั้นยังไม่คุ้มแสดงว่าที่โดยมันอาจจะใจกลางเกินไปอาจจะกระเถิบมาหน่อยแต่ยังต้องอยู่ใจกลางเมืองอยู่นะ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าคุณบอกหุ้ยคุณสร้างตรงนี้8ชั้นไม่คุ้มแสดงว่าตรงนี้อาจจะเหมาะกับการไปทำอย่างอื่นละนะครับก็ต้องขยับออกมาถอยเข้ามาสักหน่อยนึงก็จะคุ้มค่าอย่างเงี้ย8ชั้นประมาณเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
แต่ทำให้มันดีกว่านี้ก็ได้นี่ใช่ไหมถูกไหม
ใช่
คุณทำแบบสเปคแบบนี้ก็ได้นี่แต่ว่าคุณทำ8ชั้นก็ได้นี่ใช่ไหม เราให้เราคิดอย่างนี้แล้วกันนะหน้าตาประมาณนี้ที่เราจะทำหน้าตาประมาณนี้นะ
แต่ว่าจะเป็น
แต่ว่าสูงประมาณนี้สูง ประมาณนี้สูงประมาณนี้หรืออาจจะสูงกว่านี้สัก2ชั้นไม่เกิน10ชั้นอะ
low rise ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการนะ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะตอนนี้เราเข้ามาเยี่ยมชมแฟลตสวัสดิการทหารบกค่ะเพื่อเป็นไอเดียสำหรับนโยบายที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ สำหรับแฟลต นี้นะคะใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 2,100 ล้านบาทมีทั้งหมด
ครับ
492 ยูนิตนะคะโดยที่
สูง18ชั้น
สูง 18 ชั้นนะคะข้าราชการที่สามารถที่จะเข้าพักที่นี่ได้นะคะก็จะต้องมียศตั้งแต่พันเอกพิเศษเป็นต้นไปนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ได้ไอเดียแล้วว่าถ้า คุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องเริ่มจากการที่เรามีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองที่ค่อนข้างมั่นคงระดับหนึ่ง่นะคะรวมไปถึงสำหรับผู้ที่เป็นแรงงานที่จะต้องเข้ามาทำงานในตัวเมืองนะคะการเดินทางอะไรต่างๆก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางควรจะต้องอยู่ในตัวเมืองนะคะไม่ใช่อยู่ไกลออกไป
ใช นี่คุณหมาย มีคนบอกผมว่านะ ไม่ใช่แค่ข้าราชการที่อยู่ในราชการนะ จำได้ไหมที่มันมีระเบียบบ้านพักอะว่าต่อให้เกษียณไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า มีคนชงว่าโอ้ยมีคนชงว่า คุณเป็นข้าราชการที่ทำคุณูปการให้กับประเทศอะซึ่งก็ไม่รู้เอาหลักเกณฑ์อะไรนะ
อ๋อ ค่ะ
คุณอยู่ต่อได้อีกนะ และที่สำคัญคืออะไรมันเป็นบ้าน สะพานพักสวัสดิการค่าเช่าก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
ค่าน้ำค่าไฟก็อาจจะเบิกได้อีก
มีส่วนลดด้วย
เบิกได้บางส่วนอีกใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งไอ้นี่เราไม่ได้ว่าอะไรไงแต่เราบอกว่า ถ้าเกิด สวัสดิการกับข้าราชการทำได้ผมคิดว่า
สวัสดิการสำหรับประชาชน
สำหรับประชาชนก็ทำได้เหมือนกันถูกไหม
ค่ะ
ไม่ได้ยากเย็นถูกไหมฮะแต่เราอาจจะไม่ต้องทำแบบหรูหราหมาเห่าอะไรแบบเนี้ย นะฮะ ดูทุกห้องมีระเบียงเนี่ยคุณไม่สามารถเห็นคอนโดแบบอย่างเงี้ยได้ในเมืองอีกแล้วนะใช่ไหม
ใช่ขอย้ำว่าไม่ใช่ว่าทุกยูนิตมีระเบียงนะคะแต่ว่าเป็นทุกห้องนอนเนี่ยจะมีระเบียงค่ะ
นะฮะ
ค่ะเข้าไปดูข้างในกันต่อ
เข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เนี่ยก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าที่จอดรถ
ประมาณ 5-6 ชั้น
โอ้นะไม่รู้ว่าจะครบทุกยูนิตหรือเปล่านะ แต่เยอะนะฮะ อย่างนี้เห็นไหมฮะเจ้าจะมีที่ที่เป็นร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆเนี่ยตรงนี้คือแหล่งรายได้ของนิติซึ่งเราสามารถที่จะทำให้นิติมีรายได้ได้เพื่อจะเอามาบริหารจัดการ บำรุงรักษาอาคารอย่างเงี้ย แต่ที่ผ่านมาการเคหะเนี่ยอะไรที่เป็นแหล่งรายได้ของนิตินะอันนี้เอาหมดเลย นะ แล้วเราก็พามา เยี่ยมชมนะครับซึ่งเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ 2,100 ล้านเนี่ย400ประมาณ500ยูนิตแล้วกันนะ หารเฉลี่ยนะคุณไหมก็ต้นทุนนะคือห้องหนึ่ง4 ล้านนะ
อืม
ถ้าราคาขายตลาดก็ต้องคูณ2จริงป่ะก็สัก8 ล้านนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องทำ ต้นแบบไม่ต้องหรูหราขนาดเนี้ย
ค่ะ
ที่เราบอกว่า10,000ยูนิตเราสัก4 ปีแรก 10,000 ยูนิตเนี่ยเราอาจจะใช้งบประมาณสักไม่เกิน 15,000 ล้านหรือ 10,000 ถึง 15,000 ล้านและที่สำคัญถ้าเกิดเราที่เราเช่าเป็นระยะยาวใช่ไหมเราก็ไม่ต้องมีเงินก้อนที่มันจ่ายไปเยอะมากในการซื้อที่
ใช่ ใช่ ค่ะแล้วก็กรุงเทพมหานครจะสนับสนุนอุดหนุนเงินบางส่วนที่เป็นค่าเช่าแล้วก็ในส่วนของค่าก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นการออกพันธบัตรแทนแล้วก็
นะครับ ครับ ใช่
สามารถที่จะไฟแนนซ์หรือว่าจ่ายคืนได้จากค่าเช่าหรือว่าในกรณีที่เป็นเงินผ่อนที่ประชาชนซื้อขาดก็จะเป็นเงินผ่อนที่จะเป็นกระแสเงินสดเข้ามาจ่ายพันธบัตรได้เช่นเดียวกัน
ผมคิดไปไกลกว่านี้นะคุณหมายคือถ้าเกิด คนจนคนยากอย่าเรียกคนจนคนยากเลยคนที่มีรายได้ จำกัดถึงรายได้ปานกลางมุดเขาได้สิทธิ์ในการได้ห้องนี้แล้วเขาสามารถเอาห้องเนี่ยเอาสิทธิ์ในการเช่าห้องเนี่ย ไปแปลงเป็นทุนในการที่จะ
ทำมาหากิน
กู้เงินอีกนะเพื่อเอาไปทำมาหากินอีกด้วยนะซึ่งเนี่ยก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้จะทำไงให้การถือครองที่อยู่อาศัยของคนเนี่ยมันแปลงเป็นทุนได้เพื่อเอามาทำมาหากินก็จะได้มีโอกาสหลุดพ้นจากความยากจนด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ขอย้ำอีกสักนิดนึงนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการต่างๆของทางภาครัฐบาลเองก็ดีหรือว่าทางกทมเองเนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คนสามารถที่จะมีที่อยู่อาศัยของตัวเองได้ที่อยู่ในเมืองจริงๆนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยก็ชอบคิดเป็นอัตราสูงขึ้นเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดนะคะหรือว่าจำนวนยูนิตที่การเคหะทำได้ในแต่ละปีเนี่ยน้อยมากทั้งประเทศเนี่ย
อืม อ่า ก็ไม่พอ
4,000 ยูนิตอยู่ในกรุงเทพที่เดียวเนี่ย600แล้ว600อยู่ที่ไหนนู่นร่มเกล้าฉลองกรุงนะคะก็
อืมใช่ไหม อืม
ค่อนข้างที่จะห่างไกล
ที่ฉลองกรุงมีปัญหาด้วยคุณไหมชาวบ้านมาร้องเรียนกับผมว่าที่ที่การเคหะเคย เขาเรียกว่าเคยสัญญาไว้ว่าจะมีพื้นที่ตลาดมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็
สัญญา
ยังไม่ได้ทำอ่ะเรียกว่าอย่าเรียกว่าไม่มีหรือยังไม่ได้ทำให้มันพร้อมตามที่เคยให้คำมั่นคืออย่างนั้น การพัฒนาที่อยู่อาศัยเราต้องห้ามคิดเฉพาะห้ามคิดแค่ที่อยู่อาศัยนะเราต้องคิดถึงที่ดินที่ที่เอาไว้ทำกินที่ดินที่เอาไว้กิจกรรมสาธารณะค้าขาย
ตลาด ค่ะ
พักผ่อนหย่อนใจโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน มันต้องครบถ้วนอ่ะ
ครบวงจรค่ะ
นะฮะ
ก็ค่ะที่โยน recap สำหรับนโยบายของเราวันนี้ค่ะ
ในท้ายที่สุดนะครับผมเชื่อว่าเอาสรุปที่คุณไหมพูดในตอนต้นแล้วกันนะครับเพราะตอนท้ายเราพูดกันมานานแล้ว ตอนนี้เนี่ยคนกรุงนะครับถูกไล่ออกจาก พื้นที่กรุงเทพมหานครโดยไม่รู้ตัวจากการที่เงินเดือนเราโตไม่ทันกับ
ราคาที่
ราคาที่อยู่อาศัย เราก็ต้องออกไปอยู่ชานเมืองเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้กรุงเทพมหานครจะกลายเป็นเหมือนธีมปาร์คที่คนต้องจ่ายเงินค่าเดินทางมหาศาลเพื่อเข้ามาทำงานในเมืองและตอนเย็นก็ต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็จ่ายค่าอะไรค่าเดินทางมหาศาลกลับบ้านอีก เวลาเป็นของมีค่านะเราไม่ควรเอาเวลาไปอยู่ในรถเอาเวลาไปอยู่บนถนนถูกไหมฮะและคนเดือดร้อนเหล่านั้นที่จ่ายค่าเดินทางที่แพงก็เป็น คนที่มีรายได้น้อยอีกด้วยนะครับจริงๆมีอีกที่หนึ่งนะครับที่ ในเร็วๆนี้เราจะพาไปและเปรียบเทียบกับแฟลตนะครับนะฮะของข้าราชการทหารบกเนี่ยนะครับแฟลตสวัสดิการเนี่ยก็คือแฟลตตลาดกรมครูทะเลศเราจะเห็นความแตกต่างของการอยู่อาศัยระหว่าง ข้าราชการนะครับนะฮะที่เกษียณแล้วก็ถ้าทำคุณูปการให้กับประเทศก็ยังอยู่ได้อีกนะฮะ กับ แฟลตกรมครูทะเลศนะครับที่อยู่ที่เยาวราช ว่าความเป็นอยู่ต่างกันยังไงแล้วเดี๋ยวติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมกับคุณไหมนะครับกับพรรคก้าวไกลนะครับนโยบายนี้เป็นทั้งนโยบายของพรรคก้าวไกลและก็นโยบายของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วพบกันคราวหน้าที่แฟลตตลาดกรมภูทะเลศครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ